คือ เมื่อเกิดสุขขึ้นมาแล้วเมื่อเกิดความเมื่อเกิดกรรมขึ้นมาแล้วก็ยึดถือกรรมนั้นเก็บไว้อีก เก็บไว้อีก เขาเรียกเป็นอุปทาน แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ เก็บไว้อีกก็ต่อยอดเก็บไว้อีกก็ต่อยอด ต่อยอดไปถึงไม่สิ้นสุด นะ ก็เหมือนกับนาฬิกาเนี่ยนะ นาฬิกา เกิดขึ้นคือเลขสิบสอง ความเกิดเกิดขึ้นเราเลขสิบสองเป็นหลัก แล้วก็เข็มก็เดินมาถึงเลขสาม เขาเรียกตั้งอยู่ ตั้งอยู่ พอเลขสามเนี่ยก็ย้ายลงมาเรื่อยๆจนถึงเลขหก ก็เรียกดับไป นะนี่คือกฎ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกนี้นะ มันก็มีอยู่กฎอยู่สามอย่างนี้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป กลางวันกลางคืนก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะฉะนั้นนาฬิกาเนี่ยนาฬิกาแห่งกาลเวลาก็คือ เที่ยงสามโมง หกโมง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พอเข้าใจ เที่ยง เลขสามแล้วก็เลขหก คราวนี้เราไม่ได้หยุดตรงนั้นน่ะ ดูเหมือนหยุดเพราะมันดับไปแล้ว ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นอีกแล้วเพราะเพราะมันดับไปแล้ว แต่เลขเก้าล่ะ เลขเก้าเราจะทำให้มีความหมายว่าอย่างไรเลขเก้า เลขเก้านี่ควรจะเป็นอะไรดี ลองพิจารณาดูดิ ถ้ามันดับไปแล้วมันจะมีอะไรอีกอ่ะ มันก็ไม่มีสิ มันก็ต้องมีเกิดขึ้นใหม่อีกใช่ไหม แต่เกิดขึ้นใหม่มันอยู่ที่เลขสิบสองนู้น สิบสองเป็นเลขว่าเกิดขึ้น เลขสามก็คือตั้งอยู่ เลขหกก็คือดับไป เลขเก้านี่มันก็คือเลขที่เก็บไว้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นี่ก็เก็บไว้ เพราะฉะนั้นเลขเก้านี่ก็คือเลขอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่นไว้